สนุกมากกันเลยเหรอ ถามจริงเหอะ เห็นออกไปนั่งซ้ำเติมเขาเนี่ย สนุกมาก พวกคุณมันสนุกมาก สะใจแล้วไหมล่ะ ฮะ สะใจกันไหม ถามหน่อยดิ นั่งด่าฟังกูมาแม่งตลอด พอเขาล้มปุ๊บ ฟาดกันใหญ่ ออกมานั่งกันใหญ่ มานั่งพูดซ้ำเติมกันใหญ่ เกินไปแล้วพวกคุณน่ะ เบาๆบ้างก็ได้ สบายใจกันน่ะ กูได้ด่าแล้ว กูได้ซ้ำเติมแล้ว นี่แหละสมองของพวกคุณมันเป็นแบบนี้แหละ ไอ้สมองที่ไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ ผสมน้ำบ้างนะ อันนี้เขาพูดความจริงไง ก็อยากรู้ไม่ใช่เหรอ ว่าช่องเป็นอะไร อยากรู้ไม่ใช่เหรอ ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง สักวันครอบครัวเขากลับมาเหมือนเดิม ไม่ต้องมาซ้ำเติมกันหรอก นี่แหละนะ คนมันคือคิดไม่ดีไง คิดไม่ซื่อไง คิดไม่ดี คิดอกุติ อกุศล ระวังกรรมจะตามสนองนะ จะบอกให้ พอใจมาก ในสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้ พอใจดีใจกัน โอ้โห หัวเราะกันล่า สะใจพวกมึงกันละ เออ เอาตามสบายเถอะ นะ ไม่มีใครเขาว่าอะไรพวกมึงหรอก กูจะบอกให้ อยากทำอะไรกันก็ทำ มึงคิดว่าพวกมึงมีความสุข มันก็แล้วแต่ ไอ้เรื่องเหยียบย่ำเนี่ย สะใจของพวกมึงจริงๆ เขาไม่ได้สนนะ เขาไม่ได้วอรี่หรอก บอสนาทีน่ะ เขาไม่ได้วอรี่หรอก ไอ้เรื่องที่พวกมึงจะมาเหยียบย่ำ เขาพร้อมให้พวกมึงเหยียบย่ำอยู่แล้ว แต่ว่าพูดถึงความเป็นคนน่ะ พวกมึงก็น่าจะมีกันบ้าง นะ เหยียบย่ำ ชอบ เจอแบบนี้กูชอบ เห็นทำลายแต่ฝั่งเนี้ย เวลาเขาตอบโต้หน่อย ของขึ้น ทำลาย ดีใจ ละลิกละลีกันเลย พวกมึงอยากทำอะไรก็ทำกันไป ถ้าพวกมึงทำแล้วมีความสุขก็เรื่องของพวกมึง คนเราอ่ะ ช่องมันหายแค่นี้ เขาก็กู้คืนมาก็ได้ นะ เขากำลังกู้คืนอยู่ ไม่แน่นะ ช่องอาจจะกลับมา กูจะบอกให้ มึงไม่ต้องดีใจกันเกินไปหรอก โอ้โหละลิกละลีเป็นปลากระดี่ว่ายน้ำเลย ซ้ำเติมนี่พวกมึงนี่ที่หนึ่งกันจริงๆเออ ซ้ำเติมเรื่องของคนอื่นเขาเนี่ย ดีจริงๆเออเอาให้สบายใจนะ พวกมึงซ้ำเติมกันไปแล้วก็ไปแดกข้าวไปนั่งสวดมนต์นะ นะกูจะบอกให้ ไอ้สิ่งดีๆนะหัดทำกันบ้าง นะ โอ้โหพวกมึงนี่เหลือเกินจริงๆเลย สบายใจกูได้ซ้ำเติมแล้ว นะ บอสกูเขามีความเข้มแข็งพอเว้ย เดี๋ยวครอบครัวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมมึงไม่ต้องมาซ้ำเติมกันหรอกและอีกอย่างหนึ่งอะช่องเนี่ย มันสามารถเปิดใหม่ได้ เริ่มต้นใหม่ได้ มันไม่ตายหรอกกูจะบอกให้ นะไอ้พวกที่มึงมานั่งเห่าหอนกันดีใจตบมือตบตีนกันเนี่ยล่า สุดยอดจริงๆเนี่ยพวกมึงเนี่ย นะ เอาให้สนุกนะเว้ยเอาให้สบายใจนะเว้ยกูบอกไว้ก่อน นะ เอาสบายใจเลยของพวกมึงเลย นะ ดีใจกันให้ตายไปเลยระวังนะ เดินไปอ่ะ นะระวังเดินไปนะดีใจเกินไง นะตายเลยไงดีใจจนตายอ่ะเคยได้ยินปะ ไอ้พวกเลว